สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดทุเรียนชะนีไข่กันนะคะ เป็นทุเรียนที่เราซื้อมารับประทานเองอะค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำ อันนี้ก็ได้ครบ ห้าวันแล้วนะคะ เม็ดเมล็ดของเขาเนี่ยจะเริ่มงอกได้ประมาณวันวันที่สองนะคะ แต่อันเนี้ยเขางอกมากเยอะมากขึ้นแล้ว ซึ่งพร้อมที่จะให้เราต้องลงดินเพาะเขาแล้วนะคะ นะคะ อันนี้แช่น้ำไว้ทั้งหมด แปด เม็ด ก็งอกพร้อมพร้อมลงดินได้แล้ว สาม สี่ นะคะ เม็ดนี้ยัง เม็ดนี้ก็ลงได้แล้วค่ะ มีหัวออกมาแล้ว อันนี้ยังมีเม็ดที่รากงอกออกมาทั้งหมด ห้า เมล็ดค่ะ เราจะทำการลงเพาะชำในในดินเลยนะคะ เพราะว่าถ้างอกเขารากเขางอกมากเกินไป เดี๋ยวเขาจะยึดดินไม่ไม่ดีพอนะคะ อ่า มาเถอะมาเริ่มวิธีเพาะกันเลยนะคะ อันนี้ของเราเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพอะค่ะ เราชอบทาน เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะลองเม็ดเอาเม็ดที่เราทานเนี่ยมาปลูกเองนะคะ ดูซิว่าอีก สี่ห้า ปี แล้วถ้าต้นเขาเจริญเติบโตอย่างที่เราคิด เราก็จะมีทุเรียนทานเองนะคะ โดยไม่ต้องไปซื้อเขากินอีกนะคะ นี้เราก็จะมาใส่ใส่ดินที่เราเป็นดินผสมกับปุ๋ยคอกที่เราเพาะเอาไว้ เราได้เพาะแล้วก็สมน้ำเพื่อไม่ให้ดินชื้นเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นดินกับปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือขี้วัว เราก็พอกแล้ว เราก็จะรอจนกว่าต้นกล้าเขาจะโผล่แล้วเราถึงจะมาหัก มาหักหมวกเขาออก เพราะว่าถ้าไม่หักหมวกเขาออกเนี่ยเขาก็จะเกิดการต้นเขาก็จะงอ จะไม่ไม่สูงตรงค่ะ การเพาะเมล็ดก็ ง่ายๆค่ะ ถ้าเหมือนกับเขาก็น่าจะเหมือนกับที่ปลูกต้นไม้ทั่วไปเพียงแต่ว่าเราคงต้องดูแลรักษาเขาให้ดีที่สุดเพื่อ คือเขาจะออกผลนานนิดนึงสามปี สามปีห้าปี แต่ถ้าจะคิดกันจริงๆมันก็จะเหมือน ผลไม้อื่นๆทั่วไปเพียงแต่ว่าเราคิดว่าการปลูกทุเรียนมันใหญ่โตเกินไปเราเลยไม่เคยคิดจะมาปลูกเอง แต่อันนี้ก็เลยนั่งคิดว่า เราไปซื้อเขากิน ตอนนี้มันแพงมาก ทำไมเราไม่ลองปลูกเอง เนี่ยค่ะ ก็เลยมันก็เลยอ่ะ อย่างนั้นเมล็ดที่เราซื้อลูกทุเรียนที่เราซื้อมาเนี่ย พันธุ์ชะนีไข่เนี่ย พันธุ์เนี้ยที่เราโดยเฉพาะลูกนี้นะคะ เนื้อเยอะมาก หวานมันอร่อยค่ะ พวงลูกแค่นี้ประมาณสองโลกว่า แต่เราได้เนื้อเยอะมากเลยค่ะ ทุเรียนบางบางชนิดหรือไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรือชะนีหรืออะไรก็ตามเนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลย แต่เวลาปอกออกมาแล้วได้เนื้อแค่นิดเดียวเองอะค่ะ แต่สำหรับลูกนี้แล้ว สองโลสอง พอปอกออกมานี่เนื้อเต็มเลย ใส่ดินให้เต็มหมดเลย แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มชื้น นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วเราก็นำเมล็ดของเขา เนี่ยนะคะ ลง นะคะแหวกให้เขานิดนึง อย่าอย่าให้เขาลงมิดนะคะ แล้วก็กดกดเขาหน่อยให้ ให้ดินยึดเขาหน่อยค่ะ แต่ไม่ให้ ไม่ให้จมดิน อืม นี่นะคะ เราต้องแหวกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จริงๆเราควรให้เขาได้พื้นที่สี่เมตรห้าเมตร มีกี่เมตรหนึ่งสองสาม ดังนั้นเราให้เขามีพื้นที่เยอะนิดนึง นะคะ อันนี้เราอาจจะแบบ ใส่ดินอีกนิดนึง ให้เขามีพื้นที่เยอะเราก็จะปลูก ก็มีทั้งหมดห้าเม็ด ที่มันใหญ่ๆนะ นะคะให้เขามีพื้นที่ห่างกัน ค่ะให้เขายึดหน่อย ให้เขามีพื้นที่กันนิดหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกทุเรียนชะนีไข่นะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อไหร่ที่ใช้เวลานานแค่ไหนที่ยอดเขาจะโผล่ขึ้นมาสูงกว่านี้แล้วเราถึงจะมาเอาหมวกเขาเนี่ยออกจากยอดเขานะคะไม่อย่างนั้นแล้วต้นเขาจะงอค่ะ แล้วมาชมกันนะคะว่าการเพาะ ทุเรียนเพื่อเอาไว้ทานเองในบ้าน จะประสบผลสำเร็จไหมจะทำให้ได้ค่ะ จะมีทุเรียน ไว้ในบ้านต้นหรือสองต้นเป็นอย่างน้อยเพื่อว่าจะได้มีทานไปทุกปีอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจลองทำนะคะ ไว้ทานเองดีกว่าไปซื้อนะคะถ้าเราทำได้ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ